คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และนายเจนปิยทัศน์ประธานสโมสรแบดมินตันแกรนนูล่ารวมกันแถลงข่าวการแข่งขันแบดมินตันเทิดไท้องค์ราชันซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาโดยใช้งบประมาณกว่า สี่สิบ ล้านบาทซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โดยไฮไลท์ในรายการนี้จะเป็นการดวลกันครั้งแรกในไทยระหว่างลีชองเวยนักแบดมินตันมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันชาวมาเลเซียพบกับหลินตันแชมป์โลก ห้า สมัยและแชมป์โอลิมปิกเกม สอง สมัยนอกจากนี้ยังเป็นการโชว์ทริกช็อตของเทาฟิกฮิดายัตยอดนักตบลูกขนไก่ระดับตำนานของอินโดนีเซียที่เคยคว้าแชมป์โอลิมปิกเกมปี สองพันสี่ ที่กรีซแชมป์โลกปี สองพันห้า และแชมป์เอเชียนเกมปี สองพันหก รวมถึงซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยอีกด้วยสำหรับบัตรเข้าชมราคา สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าพัน และ วี ไอ พี หนึ่งหมื่น บาท ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แบดมินตันแกรนูล่าหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง ห้า สี่